ทหารไทยนะฮะ เตรียมปืนใหญ่พร้อมแล้วนะครับ 18 นี้นะ ขีดเส้นตายไว้แล้ว ถอยไม่ถอยเดี๋ยวรู้กันนะ ทหารไทยตั้งปืนใหญ่นะซ้อมรบ ยิงโชว์ตั้ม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 ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีปืนใหญ่พร้อมจอนะครับ พร้อมจอเขาเรียกว่าอะไร พร้อมจอเรดาร์พร้อมจอ ชี้เป้าเล็งเป้านะฮะ ทันสมัยมากนะดูผ่านจอคอมพิวเตอร์เลย จะเล็งจะยิงตรงไหนชี้จิ้มจึ๊กนะปรับอัตโนมัติเลย นะครับ แม่นเหมือนจับวาง ยิงตั้ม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 โอ้โหนี่แหละครับทหารมีไว้ทำไม นะ บางคนบอก บางคนก็ชอบมาดราม่าแอดมินว่าเอ้ยแอดมินไปเปิดเผยทำไมแบบนี้เขาก็รู้หมดสิว่าทหารไทยไปตรงไหนไปตรงไหน นะฮะ